สวัสดีค่ะ ขอลองใหม่อีกรอบนึงนะคะ เมื่อกี้ขออภัยด้วยนะคะ คุณยุพินสวัสดีค่ะ คุณกิติคุณสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนไหมคะ คุณยุพินได้ยินเสียง ชัดเจนไหมคะ พี่เพนเก่งจังมีเสียงแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะน้องแขก ขอบคุณนะคะน้องแขกสาม <laughs> พี่เพนก็อยากลองอะค่ะ เห็นใครทำอะไรก็อยากจะลองกับเขาไปหมดเลย ทำไมเป็นคนแบบนี้ <laughs> คุณเพนนะคะ คุณก้าวสวัสดีค่ะนะคะ เห็นใครอยากลองน่าสนุกก็อยากจะลองกับเขาไปหมดนะคะ ผิดมั่งถูกมั่งขออภัยด้วยนะ คุณยายน้องสวัสดีค่ะ ได้ยินเสียงชัดเจนกันใช่ไหมคะ เห็นใครอยากลองอะไรก็แบบว่าอยากลองไปกับเขาไปหมดเลยอะ <laughs> แล้วก็ทำผิดมั่งถูกมั่งนะคะ ขออภัยด้วยนะ ภาพหยุดไหมคะ ภาพหยุดไหม เหมือนพอครบ4 นาทีแล้วภาพเขาหยุดอะค่ะ ขอบคุณคุณชบาด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ค้างอยู่เลยพี่ใช่ไหมเหมือนไม่วนนะคะเหมือนไม่วน แต่ว่าตอนที่ไปเรียนในบ้านคุณชบาบอกว่าถ้าเกิดไม่เห็นเขาให้กดวนซ้ำก็ไม่เป็นไรเพราะว่าระบบเขาจะวนให้อัตโนมัติใช่ป่ะ แต่ของพี่เพนมันหยุดไปอะค่ะอันนี้มันเป็นความยาว4 นาทีอะค่ะ4 นาที อยากกินปลา <laughs> เอาไปต้มยำใช่ไหมน้องแขก เดี๋ยวลองดูนะคะว่าอีก4 นาทีเขาจะหยุดหรือเขาจะวนให้นะคะ ขอบคุณคลิปดีๆจากบ้านคุณชบาด้วยนะคะสอนให้ไลฟ์สดเนาะบางทีถ้าแบบว่าใครไม่มีเวลาก็ทำแบบนี้ก็สะดวกดีเหมือนกันนะคะคลิปสั้นๆเราก็สามารถเอามาทำแบบว่าวนได้เนาะ ปกติแล้วครับนะคะขอบคุณแม่ดูสวัสดีค่ะแม่ดูน้องน้องน้องสองเล่ได้ยินเสียงพี่เพนชัดเจนใช่ไหมคะ ปกติแล้วครับนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆคุณท็อปสวัสดีค่ะขออภัยด้วยนะคะอาจจะไม่ได้ใส่ประแจให้นะเพราะว่า บ้านอีกที่เอาเครื่องอ่านเนี่ยเป็นบ้านสตอรี่อะค่ะ ชีวิตที่เหลืออยู่ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะเจ้าบ้านคนสวยจ๋านะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะคุณท็อปสวัสดีนะคะคุณท็อปขอบคุณคุณท็อปมากๆน้องท็อปสวัสดีแม่น้องท็อปสวัสดีครับนะคะจากน้องสองเล่ไทยแขกนะคะแม่ดุษณีขอบคุณมากค่ะบ้านลุงป้านี่ไม่ได้ขึ้นไลฟ์นานมากแล้วค่ะนานแบบ นานเลยอะค่ะ <laughs> วันนี้ก็สามเมืองสิงห์สวัสดีค่ะได้ยินเสียงชัดเจนกันเนาะได้ยินเสียงชัดเจนกันไหมคะ ชัดเจนค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆบ่าวเล่สวัสดีจ้านะคะจากชีวิตที่เหลืออยู่นะคะสวัสดีคุณสามเมืองสิงห์นะคะจาก คุณแม่น้องท็อปนะคะ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณมากๆสามเมืองสิงห์บอกว่าน้องท็อปนะคะ สวัสดีครับคุณชบานะคะจาก น้องท็อปนะคะสาวเมืองสิงห์คนงามนะคะจากชีวิตที่เหลืออยู่นะคะ ถ้ามีอะไรแนะนำก็แนะนำได้เลยนะคะทุกคนก็เหมือนกับว่าเราก็เนาะ <laughs> เป็นนักเรียนท่านหนึ่งเหมือนกันค่ะเป็นนักเรียนท่านหนึ่งเหมือนกันลองผิดลองถูกนะคะเมื่อกี้ก็ผิดแล้วก็ไม่รู้เอามือไปกดตรงที่เขากากบาทเอาไว้อะค่ะเป็นทีแรกเราเข้าใจว่าตรงนั้นน่ะมันจะสามารถให้เรามองเห็น มองเห็นคอมเมนต์ได้ใช่ป่ะเราก็เลยไปกดพอกลายเป็นว่าไปกดแล้วมันกลายเป็นว่าอ้าว มันเป็นภาพของช่อง YouTube ช่องอื่นไปเลยอะค่ะแล้วคราวนี้เราก็กลับไปแก้ไม่ได้ <laughs> ก็เลยต้องลงแล้วก็เลยต้องลองขึ้นใหม่นะคะคราวนี้จะไม่มือไวแล้วนะจะไม่มือไวแล้ว นะน้ำเสียงดังกว่าเสียงเจ้าบ้านนิดนึงอ๋อขอบคุณนะคะตอนที่ปรับเสียงอะค่ะตอนที่ปรับเสียงอะเราก็เอ๊ะทำไมเสียงเบาจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยไปเพิ่มอีก <laughs> ก็เลยไปเพิ่มอีกนะคะเดี๋ยวเจ้าบ้านจะพยายามพูดให้น้อยลงนะคะเพื่อจะให้ได้ยินเสียงน้ำดีกว่าเนาะอันนี้เป็นน้ำตกอยู่ข้างบ้านนะคะ น้ำตกบ่อปลา แม่ดุดไม่อยากจะทำคลิป แบบนี้เหมือนกันค่ะเหมือนกันนะทำไม่เป็นเลยให้น้องพักผ่อนยาวๆไปก่อน ไปดูที่บ้านคุณชบาดั่งดวงตะวันนะคะแม่ดู ไปดูที่บ้านเนี่ยมันไม่วนนะคะทุกคนพอครบ4 นาทีแล้วเขาก็หยุดอีกแล้วอะค่ะ มันไม่วนให้อะค่ะก็เลยไม่รู้จะทำยังไงตอนนี้ เขาไม่วนให้เลยอะค่ะทุกคน ครบ4 นาที 20แล้วเขาก็หยุดแต่ว่ามัน หาตรงที่เราจะให้ไปกดวนไม่ได้อะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆแม่พวงสวัสดีค่ะแม่พวงมะนาวขอบคุณนะคะเดี๋ยวเพนจะพยายามกดตรงนี้ไปก่อนแล้วกันกดเอาไปก่อนแล้วกันนะคะ อันนี้ถ้าเราปิดเสียงที่ จริงๆมันสามารถจะน่าจะแก้ไขได้เนาะ เดี๋ยว ถ้าจิ้มอะไรเข้าไปอีกแล้วมันจะมีปัญหาอะไรอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะเบาเสียงลงนะคะจะลองเบาเสียงลงดู อ๋อโอเคค่ะ ตอนนี้เบาเสียงลงแล้วนะคะ เสียงเบาลงไหมคะเสียงเบาลงไหมตอนนี้เบาเสียงวิดีโอลงแล้วค่ะเด็กทำให้ ดูอยู่หลังบ้านไม่ดูดนะคะ ค่อยเรียนรู้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยเสียงน้ำธรรมชาติดีครับพี่ตอนนี้พี่เพนเบาเสียงลงแล้วค่ะเบาเสียงวิดีโอลงแล้ว ชีวิตที่อยู่ว่าพี่ยายุพินคนสวยสวัสดีจ้านะคะจากชีวิตที่เหลืออยู่นะคะ วนค่ะลุงป้าวนอยู่ใช่ไหมคะคุณก้าวพอดีเมื่อกี้ไอ้มัน วิดีโอเนี้ยมันยาว4 นาที 20 วินาทีอะค่ะพอมันครบแล้วหน้าจอเครื่องที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่เนี้ยค่ะมันค้าง ก็เลยว่าจริงๆมันวนอยู่ใช่ไหมคะขอบคุณนะคะคุณก้าวจ๋าขอบคุณมากๆไม่ดูขอบคุณค่ะลุงป้าวนซ้ำ ลุงป้าวนซ้ำวนช้าไปหน่อยอ๋อใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะไม่เบาค่ะนะคะ ถามน้องๆพอจะเป็นแล้วคลิปแบบนี้ที่ว่าเวลาขึ้นไลฟ์สดเดี๋ยวให้น้องๆพักผ่อนเดี๋ยวจะถาม ไปใหม่ ค่ะค่ะค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะเพนก็ไปได้ความรู้มาจากช่องของคุณชบาดังดวงตะวันนะคะอันนี้ เพนก็ดูแล้วก็ทำตามอะค่ะทำตามจริงๆแล้วตัวเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียนรู้ช้านะคะ ก็อย่างของคุณก้าวก็แบบว่าถ้าดูไม่ทันก็ค้างคลิปไว้แล้วก็ไปกดแล้วก็เปิดคลิปต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ด้วยความที่ว่าเราอยากรู้อะค่ะเราอยากรู้แล้วก็ จริงๆคลิป การไลฟ์สดแบบนี้มันเหมาะกับเรานะคะ เพราะว่าหนึ่งเรามีเวลาน้อยอะค่ะ เรามีเวลาออกไปถ่ายคลิปน้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ การที่เราจะทำลงคลิปอย่างเดียวตอนนี้ก็เริ่มรู้แล้วว่า ยอดวิวไม่ปังพอยอดวิวไม่ปังเราก็กลัวว่าชั่วโมงมันจะหายไงพอชั่วโมงมันหายเราก็เลยต้องมีวิธีว่าถ้าเรามาไลฟ์แบบนี้อย่างน้อยๆเราก็ได้ชั่วโมงเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ได้ชั่วโมงเพิ่มขึ้น คุณกิติคุณขอบคุณนะคะแม่ดุษณีขอบคุณมากๆ ภาพเต็มจอไหมคะภาพเต็มจอไหมคะคุณชบา กดวนต้องซ้ำ กดวนต้องทำตั้งแต่เราเริ่มคลิปครั้งแรกใช่ไหมคะตอนนั้นมันหาไม่เจอค่ะมันหากดให้ มันหาที่ให้กดวนซ้ำไม่ได้อะค่ะ แต่ว่าคุณชบาบอกว่าถ้าไม่เห็นก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ยูเขาจะวนให้เราอัตโนมัตินะคะ เราก็เลยสบายใจไปนะคะ วันนี้จอดเพื่อนๆทั้งวันยังไม่ได้สักคลิปเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสามเมืองสิงห์ขอบคุณค่ะค้างใช่ไหมคะ ภาพไม่เต็มจอจ้านะคะ ถ้าเราจะไปกดภาพให้เต็มจอเราจะไปกดตรงไหนเนาะ <laughs> ไม่ค่อยเต็มค่ะนะคะ กดเต็มจอก็ต้องกดตั้งแต่เปิดคลิป ใช่ไหมคะเดี๋ยวเอาไว้วันหลังเราต้องลองใหม่เนาะเราต้องลองใหม่อะค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ดุษณีมากๆค่ะ แต่ว่าเสียงวิดีโอเบาลงแล้วใช่ไหมคะทุกท่าน ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกี่นาทีแล้วอะ11 นาที ขอสัก20 นาทีแล้วกันนะคะทุกท่านค่ะขออีก9 นาทีเนาะ ขออีก9 นาทีไว้วันหลังเราว่างๆแล้วค่อยมาลองเรียนรู้กันใหม่ โทรศัพท์บางเครื่องกดหาไม่เจอค่ะแต่ YouTube เขาจะเปิดอัตโนมัติให้เราเนี่ยค่ะคุณจบาตอนเนี้ยหน้าจอค้างอยู่เพราะว่ามันครบ4 นาที 20 วินาทีแล้วค่ะ ของหน้าจอที่ไลฟ์สดอยู่นะคะ ภาพค้างไหมคะ ตอนนี้ วิดีโอมันวิ่งไปจบที่4นาที20วินาทีแล้วค่ะแล้วก็ภาพหน้าจอที่ไลฟ์อะค่ะมันค้างอยู่ ถ้าเราไปจิ้มให้มันวนมันก็วนนะคะให้หมายถึงว่าถ้าเราไปกดตรงที่ให้มันวิดีโอมันเริ่มใหม่อย่างเงี้ยค่ะมันก็เริ่ม ก็เลยงงๆ เบาลงแล้วค่ะขอบคุณนะคะยาวไปค่ะขอบคุณนะคะแม่น้องท็อปถ้าเราจะคุยทักทายเพื่อนด้วยเสียงประมาณนี้โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆไม่ดูบอกว่าค้างใช่ไหมคะตอนนี้เพนใช้วิธีการ กดซ้ำเอาอะค่ะเพราะว่าเหมือนเขาจะไม่วนให้อะค่ะ ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราก็ทำแบบนี้ไปก่อนให้มันครบ20นาทีไปก่อนแล้วกันเพราะว่าเราก็ค่อยลองไปเรื่อยๆเนาะ เพนก็เป็นคนที่แบบว่าพอเห็นพี่ๆเพื่อนๆทำอะไรใหม่ๆอย่างเงี้ยเราก็ฉันอยากลองจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ฉันอยากลองทำดูจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ค้างอยู่จ้านะคะใช่ๆเพราะว่าถ้าเราไม่กดอ่ะเขาจะไม่วนให้เราเลยอะค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเราค่อยไปศึกษากันไปเรื่อยๆเนาะ สักวันหนึ่งเราต้องทำได้เพราะว่าเรามีอาจารย์คอยทำวิดีโอสอนให้เราดูอยู่นะคะ บ้านชบาบ้านดวงตะวันนะคะทุกคนให้เครดิตคุณชบาบ้านดวงตะวันนะคะ มีคลิปสอนอยู่นะคะทุกคนเข้าไปดูได้นะ ลองเข้าไปศึกษาดูได้ค่ะสำหรับว่าพี่เพื่อนๆท่านไหนที่เป็นเหมือนลุงป้าอย่างเงี้ยค่ะยังไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เข้าไปศึกษาได้นะคะหรือว่าท่านไหนที่ ใช่ๆเห็นเพื่อนๆเขาทำได้เราก็อยากจะทำ เราก็อยากจะทำเนาะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องชบาขอบคุณพี่จงที่แนะนำในหน้าไลฟ์ใช่ค่ะใช่ของชบาก็หาไม่เจอแต่ที่ YouTube ก็บนให้ค่ะใช่ไหมคะเออ เดี๋ยวเพนว่าอีกสักพักนึงอ่ะถ้าเดี๋ยวหาภาพสวยๆสัก2-3 นาทีเดี๋ยวค่อยวันหลังเราค่อยมาลองทำใหม่เนาะว่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราจะได้ถ้าเราทำบ่อยๆเราก็น่า จะคล่องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเข้าใจตรงจุดนู้นจุดนี้มันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไอ้อันแรกที่ไลฟ์เมื่อกี้เพนไปกดตรงที่ มันมีสัญลักษณ์ที่ถัดมาจากไมโครโฟนนะคะคุณชบามันเป็นกากบาทเอาไว้อะเพนมองว่านึกว่ามันเป็นแชทสำหรับให้ แบบว่าเราจะได้มองเห็นข้อความเพื่อนๆที่หน้าจออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพนก็เลยไปกดมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้นไปอะค่ะนั่นแหละที่เพนลงไลฟ์ไปเพราะว่าเพนหาทางออกไม่ได้ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆ ขออนุญาตไม่ใส่ประแจนะคะทุกท่านเพราะว่าเครื่องที่อ่านนี่เป็นบ้านสตอรี่อะค่ะเพนไม่ได้สลับบัญชีอะค่ะ เพราะว่ากะจะลองขึ้นแค่ไม่นาน เดี๋ยวไว้ให้เก่งก่อนนะคะทุกคน <laughs> ตอนนี้ได้กี่นาทีแล้ว ตอนนี้ได้15นาทีแล้วนะคะ หัวใจสามสีขอบคุณค่ะคุณกิติคุณขอบคุณมากๆให้หัวใจสามสีนะคะแดงเหลืองน้ำเงินนะคะแดงเหลืองฟ้านะคะขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ก็อยู่บ้าน <chuckles> อยู่บ้านนะคะ ก็เนี่ยมีเวลานะคะทำเป็นแจ๋วไปด้วยนะคะ แล้วก็ เป็นกำลังใจค่อยๆเรียนรู้ไปค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณท็อปขอบคุณมากๆเลย บางทีเราก็แบบว่าอยากจะเรียนรู้เนาะแต่ว่าเราก็อาจจะช้าหน่อยเพราะว่า เราก็เป็นวัยรุ่นยุค 90 ไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่เก่งทางด้านนี้สักเท่าไหร่นะคะ แต่ใจมันแหมอยากจะลองนะคะ ฉันอยากจะลองจังเลย เห็นพี่ๆเขาทำได้นะมันน่าสนุกจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ เห็นในไลฟ์ของพี่จีเนาะพี่จีก็ตรงนู้นทีตรงนี้กดตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีพี่ๆเพื่อนๆมีคุณยายน้อง มีคุณชบาคอยให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เราเห็นนะเราชื่นใจอะค่ะ ทุกคน เราชื่นใจในความแบบว่า ความช่วยเหลือกันอะ ชื่นใจนะคะ เราฟังในคลิปของพี่จีอะพี่จีก็เรียนรู้จากตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ยค่ะพอเราทำได้พอเรากดได้อะไรเงี้ยเราก็ความรู้สึกใจเราก็ฟูเนาะ เราก็ใจฟูไปด้วยอะค่ะ ยิ่งเห็นพี่จีเรียนรู้เมื่อเช้าเรามีความรู้สึกเก่งเก่งพอทำได้เราก็แบบคือเวลาเราชมอย่างเงี้ยเราชมจากใจนะเก่งเก่งอะไรเงี้ยเก่งแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าฉันอยากทำได้จังฉันอยากทำแบบนี้ให้ได้จังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนโดยส่วนตัวแล้วแบบว่า เพนอาจจะเป็นคนแบบนี้ค่ะจะเป็นคนแบบนี้ <chuckles> จะเป็นคนประมาณนี้นะคะ <chuckles> ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อันนี้ก็เป็นแจ๋วอยู่บ้านเลยนะทุกคน เป็นแจ๋วอยู่บ้านเลยดูหน้านะคะ <chuckles> เป็นแจ๋วอยู่บ้านนะคะ ยอมรับสารภาพว่าฉันยังไม่ได้อาบน้ำเลยตั้งแต่เช้า <chuckles> แป้งฉันก็ไม่ทานะฉันอยู่บ้านฉันจะเป็นประมาณนี้แหละ แล้วฉันก็จะเล่น YouTube ไปด้วยนะ แล้วฉันก็จะทำงานบ้านไปด้วยนะ เดินไปเดินมานะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวสัก20 นาทีลงไลฟ์เสร็จแล้วก็จะไปถูบ้านแล้วนะตอนนี้ <chuckles> ลงไลฟ์เสร็จแล้วก็จะไปถูบ้านแล้วเนี่ยเขาค้างแล้วค่ะ ผ่านไป20 นาทีเขาก็จะไม่วนให้เราแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ค่อยเรียนรู้ไปเรื่อยๆ อีกรอบนึงก็น่าจะได้ลงไลฟ์แล้วล่ะค่ะทุกคน ใช่เราชื่นชมกับความมีน้ำใจของหลายๆคนที่แบ่งปันใช่ค่ะแม่ดุดจริงๆเพนชื่นชมนะเวลาแบบว่าเราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเราถามหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะได้รับคำตอบแบบว่า แบบ เหมือนเรามีคุณครูอะค่ะมีเพื่อนเพิ่มขึ้นด้วยมีคุณครูเพิ่มขึ้นด้วยมีการเรียนรู้เพิ่มขึ้นด้วยแล้วก็ ทำให้เราเป็นวัยรุ่นยุค 90 ที่อยากจะพัฒนาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยค่ะได้รับความรู้มาเสร็จแล้วเราก็อยากจะทำมั่งอยากลองมั่งเป็นการฝึกสมองเป็นการฝึก อย่างน้อยๆพอเราทำได้แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยเราภูมิใจนะอะไรเงี้ยถึงมันจะเป็นการ ได้รับคำแนะนำจากพี่เขาไม่ได้ไปเรียนรู้เองโดยตรงด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราทำได้แล้วเราก็รู้สึกดีใจอะค่ะเนาะเราก็รู้สึกดีใจแล้วฉันทำได้แต่ถึงมันจะช้าอะไรอย่างเงี้ย เราก็ค่อยๆทำไปเนาะทุกคนเนาะ ค่อยๆทำไป ลุงป้ากดที่หน้าจอแล้วค่อยๆใช้มือขยายอ๋อใช่ไหมคะกดไปที่หน้าจอนะคะแล้วก็ใช้มือขยายอย่างนี้ใช่ไหมคะ นะคะ อ๋อเมื่อกี้ไปปรับเสียงลงแล้วยังไม่ได้บันทึกค่ะทุกคน มันก็เลยไม่ให้เราขยายหน้าจอได้เพราะเมื่อกี้เขาไปแก้ไขปรับเสียงลงอะค่ะปรับเสียงให้เบาลงอะค่ะ เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนกลับ ให้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ยังไม่กล้าไปกดอะไรมากเลย <laughs> ตอนนี้ไม่กล้าไปกดอะไรมากเลยอ๋อเอามือจิ้มไปที่หน้าจอแล้วก็ขยายได้ใช่ไหมคะเรียนรู้กันไปค่ะขอบคุณนะคะ คุณอินสวัสดีค่ะคุณอินขอบคุณคุณอินนะคะ ไว้ค่อยๆเรียนรู้กันไปเนาะ อินทนินสวัสดีครับจากน้องแขกนะคะขอบคุณแม่ดุดนะคะขอบคุณคุณท็อปด้วย ยินดีต้อนรับคุณอินค่ะอีกประมาณเนี่ยค่ะจบตรงนี้อีกประมาณสัก2 นาทีค่ะ2 นาทีเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณมากๆอยู่ด้วยกัน10ท่านกับ8ไลค์นะคะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวไว้มีเวลาว่างๆเดี๋ยว ลองขึ้นใหม่วันหลังนะคะวันต่อไปเนาะ ลองบ่อยๆวันละนิดละหน่อยเราจะได้คล่องนะคะ เมื่อกี้ก็ตอนขึ้นไลฟ์ครั้งแรกก็เอาบ้านสตอรี่อะค่ะเปิดคลิปของคุณชบาไปด้วยแล้วก็เอาบ้านที่กำลังไลฟ์สดอยู่นะคะจิ้มพอไม่ทันก็ไปกดวิดีโอคุณชบาค้างไว้แล้วก็มาจิ้ม <laughs> คือแบบว่าเรียนรู้ไปทีละขั้นตอนทีละนิดทีละนิดอย่างนี้แหละค่ะ ขอบคุณนะคะแม่ดู คุณทิพย์สวัสดีค่ะคุณทิพย์คุณทิพย์บอกว่า love พี่ก้าวนะคะสวัสดี แม่คนเมืองนะคะจากคุณอินนะคะ สวัสดีมัดรวมค่ะจากคุณทิพย์นะคะขอบคุณนะคะคุณทิพย์ขอบคุณมาก2 นาที 55อีกนาทีกว่าๆก็ลงไลฟ์แล้วล่ะค่ะ เดี๋ยววิดีโอนี้ วนไปครบ4 นาที 20ก็ลงไลฟ์แล้วค่ะ ก็น่าจะได้ประมาณ20 นาทีนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคนอยู่ด้วยกัน12ท่านกับ9ไลค์นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกำลังใจนะคะแล้วก็ ขอบคุณคุณชบาด้วยนะคะทำคลิปแบบว่าให้ความรู้นะคะว่าให้เราทำแบบไหนนะคะ เพราะว่าบางอันน่ะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปไลฟ์ในที่มันเป็นโปรแกรมที่เขาให้เราดาวน์โหลดมาแล้วไม่รู้ว่าเขาให้เราใช้ไปกี่ บางเห็นเขาบอกว่าบางอันก็ใช้ไปกี่ชั่วโมงแล้วต่อไปก็เราจะต้องไปสมัครใช้งานแบบว่าแบบเสียตังค์อะไรประมาณนี้ค่ะแต่เพนว่าถ้าอันเนี้ยน่าจะใช้ฟรีเนาะน่าจะใช้ฟรีเพราะว่ามันเป็นของ YouTube โดยตรงอ่ะ มันก็น่าจะเหมาะอยู่นะคะสำหรับเราที่แบบว่า ทำยอดวิวไม่ได้เยอะอาศัยขึ้นมาคุยกับพี่ๆเพื่อนๆอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องไปซื้อชั่วโมงของแอปที่เขาเอามาให้เราใช้อ่ะ เรามันก็คงจะไม่คุ้มกับรายได้กับรายจ่ายกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าเป็นแบบนี้เราไม่ได้เสียสตังค์อะไรเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะเหมาะมากกว่านะคะ ขอบคุณนะคะ คุณอิมขอบคุณอินคุณทิพย์นะคะ แล้วก็น้องสองเล่นะคะ คุณชบานะคะแม่ดุษณีนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยนะคะ แล้วก็แม่น้องคอปด้วยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะคะ ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วนะโบกไม้โบกมือได้เลยค่ะ หลายๆท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาแล้วก็ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยนะ ตั้งแต่ไลฟ์แรกตอนนั้นที่ลงไลฟ์ไปเมื่อกี้นะก็มีหลายท่านเลยนะคะ โบกไม้โบกมือสีชมพูกันได้เลยนะขออนุญาตลงไลฟ์แล้วค่ะ ลุงป้าหลังบ้านได้นะคะ ได้ค่ะคุณชบาขอบคุณคุณชบานะคะ ขอบคุณมากค่ะ น้องครีมมี่ขอบคุณนะคะน้องครีมมี่ขอบคุณนะคะ น้องครีมมี่จ๋า มีใครบ้างเอ่ยโอเคนะคะ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูหน้าสดๆก่อนนะ หน้าสดๆไม่ได้อาบน้ำตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นนะทุกคน <laughs> นี่ฉันยังอยู่ในชุดนอนอยู่เลย <laughs> ฉันเป็นแจ๋วฉันจะไม่อาบน้ำจะอาบน้ำทีเดียว แล้วก็วันนี้ฉันเพิ่งกินไข่ไป3 ฟองแล้วฉันก็จะไม่กินข้าวนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้น้ำหนักฉันขึ้นเยอะมากเพราะว่าฉันกินทุเรียนแทบทุกวันเลยเพราะว่าทุเรียนมันถูกแล้วฉันก็อดใจไม่อยู่ฉันก็กินทุเรียนทุกวันเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวให้ทุเรียนมันหมดก่อนนะแล้วฉันจะลดความอ้วนนะทุกคนนะ <laughs> ไปแล้วนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับกำลังใจทุกคนเลย บ๊ายบาย